สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้า มาจ้า มาจ้า สวัสดีค่ะ มะกรูด มาจ้า ขนุน มาจ้า ท่อน้ำ ท่อน้ำต่อไว้ทั้งหมด ถูกขโมยหมดแล้วจ้า อ๋อ น้ำไม่เต็ม น้ำไม่มี โอ้ย หนูจะตายแล้วจ้า <laughs> หนูกำลังจะตาย อืม โอ้ หมดเลย พังหมดเลย บ้านฉันพังหมดเลย บ้านฉันพังหมดเลย เอามาหยอดน้ำหน่อยหน่อย เอา เอาหน่อยหน่อย เอาหน่อยหน่อย มีน้อย เอาหน่อยหน่อยน้อยน้อย อันนี้แก้วขมิ้น นี่โตละ ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนนะ เย็นนะเนี่ย เย็นเจ๊ะ เย็นนะเนี่ย แดดร้อนๆอย่างเงี้ยแต่เย็นมากอะ ไม่มีมีดติดมา โอ้ เออ เขตแดน มะพร้าว อ๋อ อีกา การ้องทัก เอี้ยง เห็นไหม เห็นเอี้ยง เห็นแอปไหม น่า น่า เอี้ยง หงอนสวยมาก กล้องอาจจะไม่ดี ต้นนี้ร้อย อายุ ร้อยปี เก้าสิบ ร้อยปี โอ้ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย บ้านฉันพัง โอ้ รัฐบาลจ๋า คนแก่ ไม่มีบ้านอยู่ค่ะ บ้านพังเลยค่ะ แต่มีของกินนะมีแน่เลย มะม่วง เฮ้ย ยอดมะม่วงเป็นอะไรเนี่ย ต้องเอาต้นไม้มาตัด บ้านฉันพังจ้า ญาติฉันพังจ้า ช่วยฉันด้วยจ้า ช่วยฉันด้วยจ้ารัฐบาล รัฐบาลจ๋า เป็นยังไงเงินภาษี อยู่ดีกินดีกันไหม บ้านราษฎรพังคนแก่ คนแก่ คนแก่บ้านคนแก่พังว่าไงจ๊ะ ช่วยฉันด้วยจ้า ช่วยฉันด้วยจ้าท่อเธอก็ขโมยไปหมดเลยไอ้พวกติดยาหรือเปล่า ไม่มีอะไรเหลือเลยกระท่อมฉัน บ้านฉัน ท่อน้ำเดินไว้ครบ เพียงแค่ ถ้ามาก็เสียบปุ๊บ เปิดได้เลย เพราะต้องการเตรียมแก่ทำสวนไว้เตรียม เตรียมแก่ทำไม่ไหวก็แค่เสียบ ใช้ได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ นี่ มะนาว มะนาวลูกละสิบห้าบาท เนี่ย ไม่อดตายหรอกเนี่ยเนี่ย สิบห้าบาทเนี่ย เนี่ยเอาไม่ขายหรอกสิบห้าบาทเอาขายลูกละสิบบาทพอ มะนาวเยอะแยะเลยจ้า มะม่วงก็มีจ้า มะม่วงมีเต็มเลยจ้า ใครมาตอนนี้ใครผ่านมาเนี่ยแวะมาได้เลยตอนอยู่ด้วยตอนอยู่สวนเนี่ย ตอนไม่อยู่สวนเนี่ยมาขโมยกันรดน้ำให้ด้วย มาเอาไปแล้วก็มารดน้ำมา ดูแลถูบ้านให้ด้วย กวาดบ้านถูบ้านให้หน่อยปลวกกินหมดแล้วจ้า โอ้ยกล้วยมันไม่โตเดี๋ยวจะเอามาลงใหม่ เดี๋ยวจะเอากล้วยมาลงใหม่ นี่มะม่วงมะม่วงมี มะม่วงเอ่อ มันอยู่คันคลองอะมะม่วงอะไรอะมะม่วงเพาะเม็ด เม็ดมาลงไว้ มะม่วงเพาะเม็ดทางนั้นชายคลองเนี่ยเพาะกันตลิ่ง เป็นคนที่วางแผนนะเวลาทำสวนเนี่ย ปลูกไว้ วางแผนคนอยู่ก็กินไป ตั้งแต่ปลูกเพิ่งจะได้กินเนี่ยอยากจะบอกตั้งแต่ปลูก กี่ปีแล้วเนี่ย โอ้ยมะม่วงน้อยมึงอย่าอยู่เลย เรื่องอะไรเนี่ย มึงจะได้โต แต่งกิ่ง แต่งกิ่งใหม่ เนี่ยเอาไปลองชิมแล้ว แต่งกิ่งใหม่ให้มัน ให้มันแตกกิ่ง ครับ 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 เฮ้ยมันหนาว เฮ้ยมุดไม่ดีนะมันหนาว มันอะไรเราลูก โอ้ย เหี้ย ไม่มีทางเดินเลย เฮ้ย ร้อน